อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตก่อนจะไปคอมเมนต์ท่านผู้ชมนะขออนุญาตแวะนะเมื่อกี้คุณสุพจน์ยูอุตส่าห์ถามมาแล้วนะครับ พี่เอ็มคิดว่าชั้นวางมีผลกับ system ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ สมมุติลำโพงหนึ่งแสน ลำโพงหนึ่งแสนเครื่องเคลาก็อีกสักแสนกว่าๆดีไหมครับชั้นวางสี่หมื่นถือว่าเกินไปไหมครับ คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชม คือจากประสบการณ์ผมนะ ชั้นวางเนี่ย มีผลกับเสียง มาก บอกเลยมาก ไม่น้อยคือ คือก่อนหน้านี้ผมเองเคยรู้สึกว่านะครับตอนที่แบบเออยังองค์ก็เรียกนะพรรษาการฟังประสบการณ์ยังไม่ได้เยอะมากเนี่ย ผมแค่รู้สึกว่า ชั้นวางที่ดีอ่ะมีผลกับพวก พวกพวก player หรือว่าที่มันต้องมีส่วนในการเคลื่อนไหวนะครับเช่นเครื่องเล่น ซี ดี ซี ดี transport หรือว่า เอ่อเครื่องเล่นแผ่นเสียงผมคิดว่ามันก็ต้องมีอะไรหมุนๆน่ะเพื่อให้ชั้นวางมันต้องนิ่งไงเพื่อให้การหมุนน่ะมันนิ่งผมผม พูดง่ายตอนที่ยังรู้ไม่เยอะละกันตอนที่ประสบการณ์น้อยๆผมคิดว่ามีผลแหละแต่มีผลกับเฉพาะอุปกรณ์พวกนี้นะครับ แต่ เล่าให้ฟัง อันนี้ผมผมอาจจะประสบการณ์ไม่ได้เยอะเหมือนเหมือนเหมือนอาจจะหลายๆท่านนะแต่ผมโชคดีที่มีโอกาสได้ไปทำงานในหลายๆ field แล้วกันนะครับ ช่วงเวลาที่ทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ยผมต้องเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วคือตอนนั้นเนี่ย ผมทำงานอยู่ที่บริษัทเดโค สองพัน นะครับ ทางเดโค สองพัน เนี่ยเขามีชั้นวางขายอยู่ที่เขาที่เขาขายเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับในยุคนั้นนะปัจจุบันไม่ไม่แน่ใจยังเป็นอยู่หรือเปล่าหรือว่าบางบางอันอาจจะเปลี่ยนมือไปแล้ว เขามียี่ห้อ Steel Point Steel Point เนี่ยเป็นเป็นชั้นวางราคาสูงลิ่วเลยนะครับสูงลิ่วสตาร์ทที่แบบ ไอ้ชั้นที่เป็นชั้นแบบวางพื้นที่เป็นสามขาของเขาเป็นแสนแล้วนะครับเป็นเป็นอลูมิเนียมสามซี่กันนะครับแล้วก็มีแบบพวกลูกปืนนะครับมีระบบลูกปืนมีอะไรเงี้ย แค่ไอ้ชิ้นเล็กๆเนี่ยก็เป็นแสนแล้วนะส่วนไอ้ชั้นที่เป็นอะคริลิกแล้วมีเสามีเคเบิลสลิงยึดอ่ะโอ้สองสามแสนนะชั้นหนึ่งนะครับสองแสนแพงมากแพงคือคือถ้าเราดูเฉพาะรูปร่างหน้าตามันก็อะคริลิกอลูมิเนียม แล้วก็ลูกปืนแล้วก็สลิง โอ้สามแสนนะแพงแพงมากแพงแพงราคาสูงมากๆแล้วกันนะ แต่ก็มีลูกค้าหลายคน เขาซื้อไปใช้แล้วผมก็มีโอกาสได้ไป set up นะไป set up ให้เขาแล้วก็ไปอะไรเงี้ย โหท่านผู้ชมมันมีผลเยอะมากนะ แต่อย่างที่บอกนะ system พวกนั้นก็คือเป็น ดี ซี เอส สามชิ้นอะเครื่องเล่น ดี ซี เอส สามชิ้นอะแล้วก็แบบ pre แบบรุ่นแพงที่สุดหรือรองแพงที่สุดของ ของ วี ที แอล ของ Boulder อะไรอย่างเงี้ยนะครับถามว่ามีผลไหมมีผลมีผลเยอะพอสมควรเลยนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า ชั้นวางพวกนี้สมมติ สามแสน มันจะเปลี่ยนเครื่องเสียง ห้าหมื่น ให้ให้ให้ได้เสียงแสนหนึ่งนะไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่แต่มันจะช่วยสนับสนุนพวกของแพงๆอ่ะ ให้มันปลดปล่อยอะไรออกมาได้มากขึ้นมันก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยอย่างที่คุณสุพจน์อยู่ถามมาเนี่ยว่า ถ้าเนี่ยลำโพงแสนหนึ่งเครื่องก็อาจจะแสนกว่าๆใช่ไหมรวมๆทั้งหมดแล้วก็ เราต้องการชั้นวางแบบ สี่หมื่น จะมีผลไหม ก็ต้องดูผมว่าต้องดูเป็นรายๆไปเรื่องชั้นวางมันก็มีเรื่อง matching เหมือนกันนะเรื่องมันมันมีเสียงของมันอะว่ากันเถอะอะ แล้วก็นอกจาก Steel Point ที่ว่าราคาสูงๆแล้วเนี่ยมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งทาง Deco เขาเอายี่ห้อ Taox เข้ามา ที เอ โอ ซี นะครับ Taox เนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่ในเครือของ Toyota นะ Toyota ที่ทำรถนี่แหละคือ Toyota ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามี เขามีบริษัทหลายๆส่วนส่วนหนึ่งของ Toyota เนี่ย เขาทำพวกพวกโลหะพวกเหล็กพวกพวก พวกพวกพวก material อะไรพวกนี้แหละแล้วก็แล้วเขาก็มีแผนกหนึ่งแผนกอาจจะเป็นแผนกเล็กๆของเขาเนี่ย ทำชั้นวางเครื่องเสียงนะครับมีทั้งชั้นแบบสามชั้นสี่ชั้นชั้นเดียวอะไรเงี้ยขาตั้งลำโพง แว็บแรกที่ผมได้ลอง Taox เนี่ย โอ้โหทุกชิ้นของมันแม่งหนักหมดคือคือมันค่อนข้างตรงกันข้ามกับ Steel Point นะ Steel Point เนี่ย มันจะเป็นโลหะก็จริงแต่มันไม่ค่อยหนักแล้วมันก็จะเป็นลูกปืนคือหลักๆคือเขาใช้ลูกปืนอะระบบลูกปืนของเขานะครับ ในการแบบ สลาย resonance อะไรเงี้ยอันนี้อาจจะ advance หน่อยนะน้องๆมือใหม่ต้องฟังครับฟังผ่านๆหูแล้วกัน ในขณะที่ Taox เนี่ย เหมือนเขาใช้วัสดุศาสตร์อะไรบางอย่างนะครับหนึ่งคือแท่นวางชั้นวางอะไรเอ่ยของเขาเนี่ยมันหนักมาก คือส่วนที่เป็นโลหะมันหนักหนักโอ้โหขาตั้งลำโพง Taox นี่แบบยังไม่ได้ใส่ทรายไม่ใส่ลูกปืนเลยมันหนักแบบ คือหนักมากอ่ะหนักแบบหนักแบบ เอาง่ายสมมุติถ้าวางอยู่อย่างนี้นะ ถ้าผมเดินเอามือไปผลักเนี้ยไม่ไม่ล้มอ่ะหนักมาก สองก็คือชิ้นส่วนที่เป็นไม้ของเขาเนี่ยไม่รู้ข้างในมันแดมอะไร มันก็ มันเสียงมันไม่ไม่มีความก้องเลยแม้แต่น้อยแล้วก็ แล้วก็ มันไม่รู้มันใส่สารวัสดุอะไรเข้าไป Taox เนี่ยเป็นอีกอันหนึ่งที่ที่ที่เสียงเอาใส่ลงไปในชั้นวางนะเอาเครื่องเสียงเนี่ยจากวางในชั้นวางถูกๆหรือว่าชั้นวางทั่วๆไปชั้นวางกระจกทั่วไปเนี่ยพอเปลี่ยนไปเป็นชั้นวาง Taox แม่งเสียงเปลี่ยนไปแบบทั้งชุดเลยนะแม้ว่าจะ แม้ว่า system นั้นอ่ะมันมันจะไม่ได้ใช้วางเครื่องเล่นซีดีก็เถอะเออต่อให้เป็นสตรีมเมอร์ที่ไม่มีส่วนหมุนอะไรเลยเนี่ยหรือว่าเป็น preamp เป็น pre phono เนี่ย โหเสียงมันเปลี่ยนเยอะแล้ว Taox ราคามันย่อมเยาวกว่า Steel Point นิดหน่อย <laughs> Steel Point หลักแสน Taox หลักหมื่นหลายๆหมื่นเหมือนกันนะครับแล้วก็งานเนื้องานก็สไตล์ญี่ปุ่นนะ Made in Japan อะไรเงี้ย ก็เป็นเนี่ยเป็น สอง สาม สอง สาม moment ที่ผมรู้สึกว่า มันทำให้ผมแบบ อืมโลกนี้แม่งมีอะไรแบบนี้อยู่ด้วยเว้ย อีกครั้งหนึ่งเหมือนได้ลองชั้นวางของคุณบอลคุณบอลที่ขายลำโพง คุณบอลเนี่ยคุณบอลที่ขายที่แกเคยขายโซลูชัน ตอนนั้นเขาเอาชั้นวางอะไรมาผมจำไม่ได้ว่ะอันนั้นก็ เป็นอีกอันนึงขอขออภัยจริงๆนะผมจำไม่ได้จริงๆอะไร Precision Precision นี่แหละ อันนั้นก็เป็นอีก moment หนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าหลักหมื่นหลักหลายๆหมื่นแล้วกันนะเป็นชั้นวางหลักหลายๆหมื่นที่ ที่ใส่เข้าไปแล้วเครื่องเสียงมันมีอะไรเพิ่มขึ้นอ่ะมันมันมีมันมีเสียงที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ มักจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีแต่อย่างที่บอกนะเครื่องเสียงคุณมันจะต้อง ลงตัวอยู่แล้วประมาณหนึ่งนะ คือถ้าเกิดคุณไปเอา system ที่มัน mismatch กันอะลำโพงอ่ะแอมขับลำโพงไม่ออก เสียงไม่เข้ากัน แล้วคุณเอาชั้นวางมหาเทพลงไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร อุปกรณ์ accessory พวกนี้มันจะทำให้ system ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยดียิ่งขึ้นไปอีก อย่างเช่นทุกวันนี้สมมติคุณคุณใช้ชั้นวางของ IKEA หรืออะไรก็แล้วแต่นะ แล้วคุณทุกอย่างมันคุณรู้สึกว่าคุณ happy ละสมมุติว่าวันนี้แอมคุณโหขับลำโพงสบายแล้ว คุณรู้สึกว่าชั้นวาง IKEA เนี่ยหรือว่าชั้นวางของ Index ของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดอ่อน อย่างนั้นอะผมแนะนำให้เปลี่ยน เพราะว่าถ้า system มันลงตัวอยู่แล้วนะ คือค่อนข้างชอบอยู่แล้วอะคุณเปลี่ยนชั้นวางที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยเปลี่ยน accessory ที่ดีขึ้นเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะเห็นผลในทางดีแล้วมักจะให้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างคุ้มค่า ส่วนส่วนในเรื่องสัดส่วนเงินนะผมบอกไม่ได้จริงๆผมบอกไม่ได้จริงๆก็ท่านผู้ชมลอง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 ประเมินตามความเหมาะสมกันแล้วกันว่าประมาณนี้ประมาณนั้นอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าผมคงคงตอบแทนได้เพราะว่าเรื่องราคากับคุณภาพเพราะชั้นวางหลายๆตัวบางทีราคามันอาจจะไม่ได้ไปตามคุณภาพของมันก็ได้นะครับ ก็ลองลองพิจารณาดูแล้วกันนะหลายๆเรื่องนะ ก็ผมก็คงไม่ได้ลองทุกยี่ห้อเอางี้แล้วกัน แต่ถ้าแบบของไทยๆอะไรเงี้ย ผมก็ของ Reset Reset เนี่ยผมชอบอย่างนึงคืองานเขามันค่อนข้างเนียบแล้วกันแล้วของไทยด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าสมมุติว่าพอเราใช้ใช้ไปอ่ะคือบริษัทเขายังไม่ได้ไปไหนไงสมมุติว่าสไปค์เราหายลูกปืนมันหายอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเขาเขาเขามีอะไรคอย supply ให้เราได้ด้วย แล้วก็แบบไทยๆอ่ะบางทีก็เรียกคุยกันได้ว่าจะ custom ยังไงแผ่นไม้อยากจะใหญ่ขึ้นสูงลงอะไรเงี้ยจะชั้นวงชั้นวางก็ถ้าของไทยก็อย่างที่บอกก็ก็ของ Reset นะคุณคุณปุ๊ Reset ก็ไม่ไม่รู้ยังอยู่ Fortune หรือเปล่านะหลังๆผมไม่อัปเดตแล้วนะ ก็เป็นเนี่ยสองสามสามสี่ยี่ห้อที่ผมมีประสบการณ์ ถามผมว่ามีผลไหมมีผลครับนะมีผลครับ แต่ว่ามากหรือน้อยควรใช้เมื่อไหร่ก็อย่างที่บอกไปนะ system คุณต้องลงตัวก่อน ถ้า system คุณยังงูปลาปลาผีเข้าผีออกแอมขับลำโพงไม่ไหวเสียงยังเจี๊ยวจ้าว setup ยังไม่ได้ลงตัวอะคูสติกแย่มากเสียงก้องชั้นวางอะไรก็ช่วยไม่ได้ครับ ประมาณนี้เนาะนะครับคุณวรัตน์ถามว่าขอถามเกี่ยวกับสไปค์มันช่วยเรื่องอะไรครับ แล้วถ้าสไปค์ช่วยเพิ่มคุณภาพเสียงให้ดีแล้วทำไมต้องมีจานรอง อันนี้ไม่มีอะไรครับ คืออย่างนี้อืมลองนึกภาพนะครับ ลองนึกภาพนะครับ อ่า สไปค์เนี่ยสไปค์บางคนไม่รู้จักสไปค์ไม่ไม่ไม่ใช่น้ำอัดลมนะบังเอิญแถวนี้ไม่มีไว้เอางี้ใครที่เคยซื้อชั้นวางนะชั้นวางที่เป็นไฮไฟมาหรือว่าชั้นขาตั้งลำโพงอะไรเงี้ยอาจจะเจอว่าบางทีเขาจะมีเป็นเป็นเดือยเหล็กโลหะนะครับแหลมๆใช่ไหมให้เราขันตรงตรงให้มันจิกลงไปบนให้มันขันตรงฐานลำโพงอ่ะหรือว่าฐานของของชั้นวางใช่ไหมเพื่อให้ชั้นวางอ่ะมันเหมือนเขย่งอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะครับเหมือนเหมือนเหมือนผู้หญิงใส่ส้นสูงอ่ะนะครับแล้วปลายปลายของสไปค์เนี่ยมันมักจะเป็นเดือยแหลมลงไปนะครับอันนี้ไม่ไม่มีเรื่องของอะไรเลยก็คือเรื่องของว่าถ้าโดยเทคนิคอ่ะเทคนิคมันคือเรื่องของการ ขจัดแรงสั่นสะเทือนจากพื้น เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้เราต้องวางบนพื้นอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมถ้าเป็นขาตั้งลำโพงอาจจะวางบนพื้นห้อง ถ้าเป็น ชั้นวางก็ต้องวางบนพื้นห้องหรือว่าถ้าเกิดคุณวางบนโต๊ะ พื้นโต๊ะเนี่ยแหละก็จะเป็นพื้นเป็นแพลตฟอร์มเป็นเป็นแพลตฟอร์มของมัน ทางเทคนิคเลยนะมันเป็นเรื่องของวิศวกรรมทางกลไก การที่เรา การที่เราเอาอะไรวางสมมติผมเอาเอาลำโพงตู้หนึ่งมาเอาลำโพงตู้หนึ่งมาแล้วผมก็วางบนโต๊ะนี่เลยเนี่ย ทุกความสั่นสะเทือนที่โต๊ะเนี่ยเพราะเวลาลำโพงมันเปิดไปใช่ไหม เสียงที่มันออกไปเนี่ยมันก็จะไปสั่นทุกอย่างในห้องมันสั่นพื้นสั่นกำแพงสั่นผนังสั่นเพดานไอ้สั่นเพดานอ่ะไม่เท่าไหร่ มันก็จะเป็นเรื่องของอะคูสติกไปแต่ถ้าเมื่อไหร่พื้นสั่นนะครับถ้าเมื่อไหร่พื้นสั่นหรือพื้นที่วางลำโพงอยู่เพราะว่า คือบ้านคนเราแต่ละบ้านเนี่ยมันมันมีความมันมีความหนาแน่นของพื้นไม่เท่ากันบางบ้านเป็นพื้นยกเป็นพื้นไม้ยกสูง ครับ หลายคนอาจจะเคยสังเกตนะบางคนแบบบ้านเป็น step ขึ้นมาแล้วพื้นไม้เวลาเราเดินมันก็ดังตึงตังตึงตังแล้วใช่ไหม บางบ้านก็เป็นพื้นปูนแน่นๆเลยอ่าถ้าเป็นบ้านทั่วๆไปแบบเป็นบ้านสมัยใหม่นะเทปงเทปูนไอ้ที่มันจะไม่ค่อยมีปัญหา พื้นปูนเวลามันก็บึ้งบังบึ้งบังมันแน่นอ่ะแต่บางบ้านเป็นพื้นไม้อาจจะเป็นพื้นไม้ยกสูงหรือเป็นพื้นไม้พวกลามิเนตปากงปาเก้ บางทีปูแล้วมันไม่แน่นนะครับ มันก็จะ มีความกระพือกระพือที่ตัวมันได้ ทุกครั้งที่ พื้นไม้มันกระพือแม้แต่เพียงนิดเดียวเนี่ย ถ้าเราวางขาพวกนี้หรือวางลำโพงลงไปตรงตรงเป็นลำโพงตั้งพื้นนะนะแล้วก็วางลงไปตรงๆเนี่ยนะครับไอ้ไอ้ลำโพงวางหิ้งคงไม่มีใครไปวางที่พื้นตรงๆใช่ไหม เรายกยกตัวอย่างลำโพงตั้งพื้นแล้วกันใครที่เคยเล่นลำโพงตั้งพื้นนะก็จะเห็นว่าถ้าเป็นลำโพงไฮไฟเขามักจะมีขาแหลมๆมาให้ด้วย บางคนก็ไม่รู้จะให้มาทำไมเกะกะใส่ก็ยากแม่งจะทิ่มมือเอานะครับแต่ผมบอกเลยว่าใส่ไว้เหอะนะครับ สาเหตุที่ทำให้ใส่ไว้นะครับเพราะว่าการที่เราถ้าเราเอาลำโพงหรือว่าเอาเอาชั้นวางเนี่ยวางลงไปตรงๆเลยเนี่ยการสั่นสะเทือนทุกอย่างที่บนพื้นนั้นน่ะ ถ้ามันเกิดขึ้นอ่ะมันจะ สะท้อนไปที่ตัวตู้ลำโพงทั้งหมดเลยนะครับ พื้นสั่นลำตู้ลำโพงมันก็กระพือไปด้วยแต่เราอาจจะมองไม่เห็นมันอาจจะสั่นเป็นเป็นความถี่ต่ำๆหรือว่าเบามากๆแต่มันมีผลกับเสียงแน่นอนนะครับ การที่เราใส่สไปค์หนึ่งคือไอ้ตรงไอ้ไอ้กลไกของสไปค์เนี่ยแหละนะครับไอ้ตรงปลายที่มันต้องเป็นเดือยแหลมหรือเป็นทรงกลวยอย่างเงี้ยนะครับ ในทางวิศวกรรมมันคือมันจะสลายแรงคือแรงที่มันสะท้อนขึ้นมาเนี่ย มันจะถูกสลายไปคือมันจะไม่ได้ขึ้นมาเต็มๆอย่างน้อยจุดที่วางตำแหน่งที่วางนะครับคือเอ่อและพื้นผิวสัมผัสที่วางเนี่ย มันก็จะน้อยกว่าเราวางแนบลงไปเต็มๆถูกไหมครับอ่าหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ที่มันทำเป็นเดือยแหลมนะตรงนั้นเนี่ย มันก็เพื่อสลายแรงสั่นสะเทือนพวกนั้นนะครับอีกส่วนหนึ่งนอกจากจะสลายแรงสั่นสะเทือนจากพื้นมาที่ตัวมัน แรงสั่นสะเทือนที่ตัวมันก็จะไม่สะท้อนไปที่พื้นด้วยนะมันจะถูกไอเดือยแหลมพวกเนี้ยโดยโดยโดยรูปทรงของมันอะสลายไป ชั้นวางบางตัวหรือว่าขาตั้งลำโพงบางตัวแทนที่จะใช้เดือยแหลม หลังๆเขานิยมใช้เป็นพวกลูกปืนระบบลูกปืนนะครับอาจจะจะสี่ลูกสามลูกสองลูกก็แล้วแต่ มันก็ใช้ คือหลักการเดียวกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าวิธีการหรือว่าวัสดุไม่เหมือนกันเท่านั้นเองแต่ว่าหลักการก็คือ เพื่อ ทำให้ สิ่งที่วางอยู่บนพื้นเนี่ยเสมือนว่ามันไม่ได้วางคือมันมันจะไม่มันจะไม่ รบกวนซึ่งกันและกันอันนี้พูดกว้างๆนะส่วนใครใช้เทคนิคอะไร จะเป็นยางยางก็สลายได้แต่มันก็จะมี resonance ของยางเองนะจะเป็นสปริงก็ได้บางคนระบบชั้นวางบางอันเป็นเป็นอ่า float ด้วยแรงแม่เหล็กคือเอาแม่เหล็ก คือคือคือลอยด้วยแรงแม่เหล็กอะที่มันเป็นขั้วเดียวกันแล้วมันก็ผลักกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีหลากหลายเทคนิคบางอันก็ใช้สปริงบางอันก็ใช้เป็นลูกยางเป็นยางเนื้อนิ่มๆอะไรเงี้ยนะแล้วก็บางคนก็มันคือมันหลักการดีกว่า tiptoe เลย นะ tiptoe ไอ้ tiptoe ที่เป็นกลวยเป็นทรงกลวยอย่างเงี้ยนะครับแล้วมาวางใต้เครื่องวางสี่ชิ้นสามชิ้นแล้วก็ว่าแล้วแต่ว่ากันไป ก็ ลองเล่นดูได้นะ จะใช้วัสดุอะไรทองเหลืองทองแดงเอ่ออลูมิเนียมเหล็ก แล้วแต่เลยมันทุกอันมันน่าจะมีผลกับเสียงหมดแต่มีมีผลไปทางใดมีมากมีน้อย ก็ อย่างที่บอกครับมันเป็นเรื่องของทางกลไกอันนี้เป็นเรื่องของทางกลไกที่ที่ที่ย้อนกลับมามีผลกับทางไฟฟ้า ที่เขาเรียกว่า microphonic อะไรเงี้ยนะครับคือการสั่นสะเทือนเบาๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นในอุปกรณ์ที่ที่ที่มันหมุนหรือไม่หมุนก็ตาม มันจะรบกวนการทำงานของของของระบบเสียงคือถ้าเกิดคุณถ้าเกิดคุณไม่ได้สนใจถ้าเกิดคุณไม่ใช่ audiophile นะครับ คุณก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกฟังฟังไม่ไปเหอะนะตัวเครื่องมันอาจจะเพี้ยนมากกว่าอีกนะสมมุติเราใช้แบบพวกเครื่องเสียงสเตอริโอทั่วๆไปนะ เราไปดูแม่คงแม่ค้าที่เขาขาย ขายเสื้อผ้าอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจนะก็มีมีอะไรก็วางๆเอาความสะดวกแต่ว่า ถ้าพอมาพูดถึงเครื่องเสียงไฮไฟที่เราพูดถึงรายละเอียด เรียกว่า fineness คือความละเอียดละออความละเมียดละไมอย่างเงี้ย บางทีไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆเงี้ยมันก็มีผลแต่ว่าอย่างที่บอก ถามว่ามันต้องซีเรียสขนาดไหนก่อนอื่นเลยเนี่ย เรารู้สึกว่าวางแล้วมั่นคงก่อนนะวางแล้วมั่นคงอันนี้นี่เรื่องเรื่องแรกอะมาวางแล้วมั่นคงก่อน คือถ้ามั่นคงส่วนใหญ่จะดีหรือว่าสมมติไอ้จุดที่เราวางสมมติเราเอาอะไรสักอย่างวางพื้นเราลองทุบทุบพื้นหรือว่าลองย่ำพื้นเบาๆดูถ้ามันไม่ได้บึงบังบึงบังเหมือนเหมือนกับเราตีกลองนะครับอันนั้นถือว่าพอใช้ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติโหยิ่งพื้นห้องเราเป็นพื้นพื้นยกอะนะครับบางบางบ้านแบบทำซะสวยแล้วมีมี step มีพื้นยกอะ ไอ้พื้นที่ยกขึ้นมาเนี่ยแหละไอ้พื้นเนี่ยลองย่ำย่ำมันมันเหมือนมีกลองอีกใบหนึ่งอะมันก็จะส่งผลทั้งหมดขึ้นมาก็ชั้นวางก็จะมีผลเยอะมากอะไรอย่างนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือถามว่าทำไมต้องมีเหรียญมาวางใช่ไหมต้องมีถ้วยมาวางคืออย่างนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรซับซ้อนเลย คือไอเดือยแหลมแหลมสไปค์เนี่ย ถ้าสมมติบ้านคุณเป็นเป็นปูนสมมติบ้านคุณปูพรมแล้วกันสมมติตำแหน่งที่คุณวางลำโพงปูพรมมันก็คือไอเดือยสไปค์เนี่ยมันออกแบบมาสำหรับเพื่อจิกบนพรม คือยิ่งถ้าพรมหนาๆ ถ้าผมลองนึกภาพนะลำโพงลำโพง tower ลำโพงตั้งพื้นสักตัวหนึ่งสมมติว่าที่ฐานมันไม่มีอะไรเลยแล้วเป็นพื้นเรียบๆเป็นตู้ไม้เรียบๆธรรมดา แล้วเราไปวางบนพรมที่มันหนาๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับมันจะโยกเยกโยกเยกเพราะเผลอมันล้มง่ายไงคือพรมหนามันก็จะไม่ติดพื้นมันจะไม่แนบใช่ไหม แล้วถ้าลำโพงมันสูงแล้วแคบเงี้ยแล้วไม่มีเดือยอะไรมันจิกให้มันแบบมั่นคงเนี่ยหนึ่งเลยมันจะล้มง่าย สองก็คืออย่างที่บอกไอ้เรื่องความสั่นสะเทือนอะไรเงี้ยไอ้ล้มง่ายนั่นคืออุบัติเหตุเลยนะ ส่วนไอ้เรื่องเรื่องคุณภาพเสียงก็คือนะมัน ไอ้การที่มีเดือยแหลมจิกพื้นแล้วอาจจะมีขาให้มันเพิ่มฟุตปรินต์มันนะจากลำโพงตัวเล็กๆมันก็จะมีขามีอะไรเหมือนแมงมุมออกมาใช่ไหมไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลยก็คือก่อนอื่นมึงต้องวางแล้วมันเสถียรก่อนไม่ล้มง่ายนะครับ พอมันเสถียรหรือเสียงมันดีเองนะครับมันก็เป็นทั้งสองเหตุผลนะมีทั้งเรื่อง sound quality แล้วก็เรื่องความเสถียรในการวางอ่ะแล้วก็บางบางยี่ห้อก็ไหนๆก็ต้องเสถียรแล้วกูออกแบบให้มันสวยไปเลย อ่ะมันมีหลายๆเหตุผลรวมกันอยู่นะครับมีเรื่องของเหตุผลการใช้งาน ที่ให้มันวางแล้วมันนิ่งอ่ะมันไม่โคลงเคลงไปมานะครับแล้วก็เรื่องของคุณภาพเสียงสองส่วน แล้วทำไมบางอันถึงต้องมีถ้วยใช่ไหมก็บางคนเขา พื้นไม้เขาปูไว้สวยๆไงไอ้บางคนพื้นบ้านเป็นปูนก็อาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่มันก็วางจิกๆไปเถอะ แต่พื้นปูนท่านผมลองนึกถึงเดือยโลหะแข็งๆแล้ววางบนพื้นกระเบื้องหรือวางบนพื้นปูนเนี่ย มันจะไม่นิ่งใช่ไหม เวลามันลำโพงเราเปิดมันก็จะมันจะลำโพงมันจะอาจจะขยับได้มันจะเคลื่อนนะครับของแข็งวางบนของแข็ง มันจะเคลื่อนได้นะครับบางคนก็ แก้ไขง่ายด้วยเอาการเอาเอาพรมมาปูใต้ลำโพงก็ก็ช่วยได้หน่อยหนึ่งนะครับ แต่บางบ้านพื้นเขาเป็นไม้ไง ไม้สวยๆอ่ะเขาก็ไม่อยากให้ไอ้เดือยแหลมๆมาจิกลงไปบนพื้นไม้เขา เขาก็แค่เอาถ้วยมาวาง <laughs> สมัยก่อนเนี่ยตอนที่บางหลายๆยี่ห้อไม่ได้ทำถ้วยมานะ หรือว่าสไปที่มันไม่มีถ้วยให้อ่ะบางคนก็ใช้เหรียญบาทเนี่ยแหละครับไปลองก็ได้เหมือนกันนะ แต่แต่บอกเลยว่าไอ้วัสดุที่ลองก็มีผลกับเสียงนะก็เลือกเฟ้นสักหน่อยละกันเลือกเฟ้นสักหน่อย มันหลากหลาย มีผลกับเสียงนะไอ้เดือยแหลมที่จิ้มลงไปก็มีผลแล้วนะ ไอ้ถ้วยที่มาลองก็มีผลด้วย แต่คราวนี้เนี่ยถ้าท่านผู้ชมได้ตามเรามาเนี่ยอย่างผมรู้สึกน่าจะเคยเสนอไปเมื่อ เคยนำเสนอไปเมื่อ สองสาม อี พี ก่อนมั้งที่เป็นขาตั้งของคลิปอ่ะคือหลายๆยี่ห้อเขาก็คิดเผื่อตรงนี้มา อย่างคลิป ผมจำไม่ได้รุ่นไหนเขาให้ขาตั้งมาเออน่าจะเป็นพวกเดอะไฟอะไรพวกนี้มันมันจะมีขาตั้งมาด้วยเขาจะให้เดือยมาสองแบบแบบนึงก็เป็นเดือยแหลมเลยเป็นโลหะแหลมๆเนี่ยนะครับเป็นเดือยสไปค์แหลมๆนะ แล้วก็ให้เดือยมาอีกชุดหนึ่งที่แทนที่จะทำเป็นเดือยแหลมๆเนี่ยตรงปลายก็ทำเป็นยางทำเป็นรูปเป็นยางรูปกรวยนะครับนั่นแหละก็เอาไว้วางบนพื้นที่เป็นที่ไม่อยากจะวางถ้วยอะนะครับแล้วก็กลัวพื้นเสียด้วยก็แค่เปลี่ยนสไปค์ให้มันเป็นแบบปลายที่เป็นยางแข็งๆมันก็จะไม่ทำลายพื้นผิวอันนี้ก็ในมุมมองของคนออกแบบขาตั้งบางคนเขาก็แก้ปัญหามาเผื่อเลยไม่ต้องไปให้ผลักภาระไปให้ทางฝั่งผู้ใช้งานเป็นมึงไปแก้ปัญหาเอาเองอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ดีไซน์ น่าจะตอบคำถามคุณวรัตน์ได้ครบถ้วนนะครับ นะครับประมาณนี้นะ คุณเบสทีมซีว่าสไปค์เล็กกับใหญ่สูงเตี้ยอันไหนให้ผลเยอะกันนะโอ้โห อันนี้ต้องลองดูเลยครับบอกไม่ถูกครับมัน คุณเบสทีเอ็มซีสไปค์นี่นะ มันมีทั้งทำจากเหล็กทำจากทองเหลือง ทำจาก บอกไม่ถูกครับเล็กใหญ่มันต้องดู มันต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างอย่างสไปค์หรือว่าพวก อย่างสไปค์เนี่ยนะสไปค์เนี่ยมันมันจะมีอ่าสไปค์เวลาเราไปใช้กับขาตั้งลำโพงอ่ะมันจะมีเขาเรียกอะไรนะมันจะมีผลความสูงของลำโพงถูกไหมครับอ่ามันจะเป็นเรื่องความสูงด้วยนะส่วนหนึ่งแต่อย่างอย่างน้อยเนี่ยผมผม ผมบอกได้อย่างนึงว่าสไปค์เนี่ยอย่างน้อยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ขอให้มั่นคงวางแล้วรู้สึกมันแน่นอ่ะมันคือเครื่องเสียงเนี่ยมันแปลกอย่างหนึ่งแม้ว่าเวลามันทำงานเนี่ยมันมันจะไม่ได้ปะทะกับอะไรก็เถอะนะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันนิ่งมันแน่นมันวางแล้วมันมั่นคงเนี่ยมันมักจะเสียงดีขึ้นอ๋อแล้วเมื่อกี้ผมลืมบอกไปว่า ว่าเออเรียกว่าข้อดีของการที่ขาตั้งต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นชั้นวางหรือว่าเป็นพวกขาตั้งลำโพงหรือว่าใต้ลำโพงพวกตั้งพื้นเองเนี่ย การที่มันมีสไปค์ข้อดีอย่างหนึ่งของมันนะครับคือ มัน สังเกตว่าส่วนใหญ่สไปค์มันจะให้เราปรับความสูงได้ถูกไหมครับก็คือบางทีเนี่ยพื้นห้องเราหรือว่าพื้นโต๊ะเราหรืออะไรเงี้ย มันมันมันไม่ระนาบ มันมันอาจจะมีความเอียงอะไรอยู่ นะครับ ไอ้ตรงนี้แหละตรงตรงพวกขาสไปค์ที่มันแบบปรับขึ้นปรับลงได้มันก็จะช่วยแบบทำให้มันแบบ ปรับระนาบได้นะครับโดยเฉพาะอย่าง turntable เนี่ยสำคัญมากการวาง turntable ถ้ามันเอียงนิดเอียงหน่อยมีผลกับเสียงนะ ก็เนี่ยเราสามารถปรับที่เดือยสไปได้คือ turntable บางตัวมันจะมีขาที่ปรับสูงต่ำได้อย่างตัว Project Debut Pro Debut Pro เนี่ยมันจะปรับที่ขามันเองได้เลย แต่บาง turntable บางตัวมันปรับไม่ได้เราก็เลยต้องมาปรับที่ฐานหรือว่าที่ชั้นวางแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ ข้อดีอันนึงก็คือการที่มีสไปเป็นเกลียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็สามารถปรับหรือว่าอย่างลำโพงตั้งพื้นเนี่ยนะครับการวางให้มันได้ระนาบเนี่ยสำคัญมากนะเอาไอ้ลูกน้ำมาวางนะหรือที่วัดระดับน้ำที่เรามั่นใจว่ามันมันเชื่อถือได้นะครับ เนี่ยการปรับสไปค์ ให้มันให้มันลำโพงมันวางแล้วได้ระนาบอันนี้มีผลกับเสียงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันเล็กอันใหญ่สูงเตี้ยเนี่ย โอ้อันนี้เรื่องยาวครับ เรื่องยาวขอให้แข็งแรงก่อนก่อนจะคิดเรื่องสูงเตี้ย คุณพิเชษบอกว่า ขอสอบถามเพิ่มครับแล้วสไปค์กับชั้นวาง DAC amp มีผลจริงไหมครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ มีผลครับแต่มากหรือน้อยก็ต้องดูรายละเอียดอื่นๆนะครับ คือถ้าเกิด ถ้าเกิดของเดิมอ่ะมันเช่นโต๊ะเรามันสั่นมากหรือว่า เอ่อ DAC amp เรามันมันมีมันออกแบบมาแล้วมันมีความอ่อนไหวกับการสั่นสะเทือนมากๆเนี่ย พอเราใส่เข้าไปปุ๊บเราอาจจะได้ยินอะไรที่มันโอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยนะครับผมบอกมันต้องของพวกเนี้ยเอาเงี้ยถ้าเกิดท่านผู้ชมสงสัยอ่ะสมมุติว่ามันสงสัยว่าฟังพี่เอ็มมันก็บอกว่าไม่แน่ไม่นอนแล้วแต่ system แล้วที่กูวางอยู่เนี้ยหรือหรืออย่างเนี้ยผมวางอยู่เนี้ยผมก็ไม่เคยเอาสไปค์มาลองนะผมเอาสะดวก <laughs> เวลา preamp เอาเอา DAC วางบนโต๊ะนี้ให้ท่านผู้ชมฟังอ่ะ ก็เอาสะดวกไว้ก่อนนะมีมีเวลาที่เอามาวางให้ท่านผู้ชมฟังตรงเนี้ยแล้วมีที่ผมค่อนข้างให้ความสำคัญกับความสั่นสะเทือนหรือว่าระนาบอะไรเงี้ยคือ turntable อย่างเดียวเลย <laughs> ถ้าเป็น DAC เป็นอะไร ผมเอาเอาง่ายเอาตรงนี้เอาสะดวกไว้ก่อน ถ้าถามว่ามีผลไหมไม่รู้สิตรงนี้ไม่เคยลองนะครับแต่ว่าถามว่าโต๊ะนี้โต๊ะนี้มีเสียงของมันไหมเดี๋ยวจะทุบให้ดูนะ โต๊ะนี้มันก็มีเสียงของมันนะ <laughs> มันมีเสียงของมันอยู่แต่มันความถี่ต่ำแหละนะครับ คือถ้าแข็งแรงมันก็จะ resonance ที่ความถี่ต่ำถ้าถ้าไม่แข็งแรงมันก็จะบึมบัมบึมบัมอย่างตีกลองเนี่ย ไม่รู้ท่านผู้ชมได้ยินไหม มีบ้างนะเนี่ยโต๊ะเนี่ย แต่มันเป็นความถี่ต่ำๆเท่านั้นเองนะครับ ก็มันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะอืมนะครับ ถามมีผลไหมถ้าท่านผู้ชมอยากลองผมแนะนำให้ลองค่อยลองจากของถูกๆก่อน ของถูกๆที่มีแบรนด์อ่ะอย่างนี้แล้วกันของถูกๆที่มีแบรนด์หรือหรือเคยมีคนพูดถึง หรือคนเคยมีคนรีวิว นะแล้วก็เริ่มจากไม่เอาของไม่แพงก่อน หรือว่าถ้าเกิดใคร ดี ไอ วาย เองได้รู้จักเพื่อนที่อยู่โรงกลึง ลองให้เพื่อนทำมาดูก็ได้ อันนึงกลึงจากสแตนเลสอันอันนึงกลึงจากเหล็กอีกอันนึงกลึงจากทองเหลืองอ่าอีกอันนึงกลึงจากอลูมิเนียม ลองเองดูก่อน <laughs> นะครับลองเองดูก่อน